มีดารารับเชิญเข้ามาอีกแล้วนะคะ Mr. Fox
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nat in Aus วันนี้ Nat จะมาชวนเพื่อนๆทำ meatball นะคะสปาเกตตี้ meatball แต่ meatball เนี่ยเราจะไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเองจากวัตถุดิบที่ง่ายๆนะคะ หาง่ายมีอะไรบ้างเอ่ย เนื้อวัวบด ไข่ไก่ หอมใหญ่ เกล็ดขนมปัง นม พาร์มีซานชีส เกลือและพริกไทยสำหรับปรุงรสนะคะ แล้วก็แนทเพิ่มเติมโหระพากับพาสลีย์นะคะ เข้าไปเพื่อให้ได้ความเป็นอิตาเลียนมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย
เนื้อวัวที่นี่ถ้าซื้อปริมาณเยอะๆ อย่างเช่น 2 กิโลกรัมเนี่ยจะได้ราคาถูกกว่า แนทก็จะซื้อมาครั้งละเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซอง vacuum seal นะคะ เข้าช่องแช่แข็งนะคะ ชั่งไว้ถุงละ 200 กรัมนะคะ เรานำออกมาให้คลายตัวแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยนะคะ ตัวเกล็ดขนมปังเติมนมลงไปนะคะ เพื่อให้เกล็ดขนมปังเนี่ยดูดนมเข้าไป ตัวนี้จะทำให้เนื้อมีทบอลนะคะ มีความนุ่มแล้วก็เกาะกันเป็นก้อนนะคะ แต่เวลาใช้เนี่ยไม่ใส่นมลงไปนะคะ ใส่เฉพาะเกล็ดขนมปังที่อิ่มนมแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่พาร์มีซานนะคะ หั่นหอมใหญ่เป็นเต๋าเล็กๆนะคะ ผสมลงไป สับพาสลีย์และโหระพานะคะ จนละเอียดนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาตินะคะ ได้ความหอมจากสมุนไพรนะคะ มีทบอลของเราก็จะอร่อยยิ่งขึ้น ไข่ไก่1ฟอง จากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แนทใส่ถุงมือนวดเลยค่ะ แต่ว่าพอดีว่าวันนี้มาทำกับข้าวที่บ้านโคนะคะ เขามีถุงมือซึ่งไซส์ใหญ่ไปสักหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็ก้อมแกล้มใช้ไปก่อน จากนั้นปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3 เซนนะคะ ปั้นให้ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ จะได้เวลาอบจะได้สุกเท่าๆกันทุกก้อนนะคะ เปิดไฟเตาอบไว้ 200 องศานะคะ แล้วเราจะนำมีทบอลเนี่ยเข้าไปอบประมาณสัก 5 นาทีก็สุกแล้วค่ะ หรือถ้าใครทำปริมาณไม่มากจะเอาไปอบในหม้อ Air Fryer ก็ได้นะคะ ระหว่างที่มีทบอลอยู่ในเตาอบเราก็เตรียมต้มเส้นพาสต้านะคะ แล้วจากนั้นก็จะมาเตรียมซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปในกระทะนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่ มะเขือเทศกระป๋องนะคะ หรือถ้าใครจะใช้มะเขือเทศสดก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้มะเขือเทศสดเนี่ยอาจจะต้องผสมตัว tomato paste ลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะใสเกินไป พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เอามีทบอลออกมาจากเตาอบนะคะ ใส่ลงไปในตัวซอสมะเขือเทศของเราเนี่ยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะคะ เป็นอันใช้ได้ พอเส้นพาสต้าสุกแล้วก็ ตักใส่จานนะคะ แล้วก็ราดซอสมีทบอลของเราเนี่ยนะคะ โรยพาสลีย์ที่สับละเอียดลงไปนิดนึงนะคะ แต่งหน้าด้วยช่อโหระพาเล็กๆ แล้วก็โรยหน้าอีกครั้งด้วยพาร์มีซานชีสนะคะ เท่านี้ก็จะได้สปาเกตตี้ meatball นะคะ ที่เราทำเองนะคะ ง่ายแล้วก็อร่อยใช้เวลาไม่นานนะคะ โคบอกว่า meatball ที่ทำเองเนี่ยนะ อร่อยกว่าที่เราไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมวิดีโอของแนทนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ